อ่ะเดี๋ยวผมจะมารีวิวการตัดผมนะ ตัดผมด้วยตัวเองนะครับ เดี๋ยวหาชื่อคลิปดีๆ ตัดผม ช่วงโควิด ตัดผมด้วยตนเอง งบ 200 ซื้อแบตเตอรี่จาก Shopee นี่กล่อง นี่ฮะอุปกรณ์อยู่ในนี้นะ ไปเลยฮะเริ่มกันเลย นะฮะ ผมตั้งกล้องไว้กันนะ เพราะว่าเดี๋ยวตัดเองนะครับ ตัดด้วยตัวเองนะครับก็น่าจะ ไม่ได้ มือก็จะไม่ค่อยว่างนะก็เลยน่าจะต้องตั้งกล้องดีกว่า เสียงมันดังดีครับเพื่อนๆโอ้โหตัดเบอร์นี้เลยดีไหม เดี๋ยวฉบับ ตัดผมเองโดยช่างบังริดนั่นเองฮะ สวัสดีครับผมบังริดหรือริดแชร์ฮะวันนี้มาดูเลยนะวิธี การตัดผมด้วยตัวเองนะทำเองได้ที่บ้านทำยังไงนะฮะมีบอกนิดนึง เฮ้ย หล่อเหมือนกันนะเนี่ย เห็นดูกระจกดิ หน้าเตะชัดๆครับพี่น้อง เสียงมันดังดีจริง สอบก่อนนะนี่ไปซื้อมามันก็มีมาให้พร้อมเพื่อนๆนี่ฮะ ตั้งเตรียมไว้ นี่ หวี หล่อจริง ซื้อมาให้พร้อมครับงบ200นะ200กว่า เราก็จะตัดแบบข้างหน้านี้ปล่อยยาวสักนิดนะฮะแล้วข้างหลังนี่ ข้างๆกับข้างหลังในเตียนนะฮะโกนขอพร้อมเลยนะ ด้วยอันนี้นะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะใส่เป็นเบอร์ 3เอ้ยเบอร์4ก่อนแล้วกันเบอร์4หมดหัวไม่เอาถ้าหมดหัวตรงนี้จะไปหมดเลยเดี๋ยวว่าลองหมดหัวดีไหม เพื่อนๆจังแจมอะครับ ราคางบ200ใช้ตัดไปแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่า10 ครั้งเนาะ นะมันเกิน200ไปแล้วนะ เพราะว่าปกติหัวหนึ่ง80นะขั้นต่ำ ตัดเลยแล้วกันนะขอหันข้างนะเพราะว่ากระจกอยู่ฝั่งนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูกระจก นี่ฮะโอ้โหกระจกอย่างเท่ครับเพื่อนๆ พอเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวขาตั้งกล้องโอเคตัดให้ดูเลย เอาทรงอะไรดีอะ เอาทรงอะไรดีครับเพื่อนๆตัดเลยเลย นี่ฮะตัดไปเลย อย่างเซียนครับ อย่างเก่งครับ ดูการตัด เบอร์ 4หรือว่า skinhead หมดหัวเลยดีกว่า เอาแล้วกันเอา skin หมดหัวเลยนะเบอร์ 4หมดหัวเลยกันไปเลยไปเลยครับเพื่อนๆอ่ะ ผมจะไม่ดูจกแหละผมดูกล้องเลยแล้วกันให้เพื่อนๆเห็นเลยอ่ะนี่ครับ skinhead หมดหัวเลยนะ ลุนไปเลยฮะ ลุนไปเลยครับผม ไปเลยครับผม ไปเลย ไปเลยครับผม ไปเลยครับผม นี่ฮะ คนจริงต้องตีป้อมออกไม่ได้ไม่เกี่ยวเกมครับ ไปแล้ว นะนี่เพื่อนเพื่อนเลยนะปกติไม่ตัดนะ skinhead แบบนี้ นี่เพื่อนเพื่อนเลยฮะ ตัดผมให้ดูก็ตัดให้โชว์ดูเลย รออยู่แล้วครับตัดทรงผม ปกติรออยู่แล้วครับตัดทรงผมอะไรก็รอเนาะ ไม่ค่อยชมตัวเองเท่าไหร่หรอกมือซ้ายครับมือซ้ายดูครับ ดูครับ มือซ้ายไม่ค่อยถนัดนะเอามือขวาดีกว่า ลุนขึ้นนะฮะแบบนี้เลยฮะตัดอย่างนี้ไม่ยากนะตัดผมไม่ยากนะ ถ้า skin ไม่ยากครับแต่ว่าถ้าให้เป็นทรงยากครับ <laughs> ถ้าแบบได้ระดับลองทรงอะไรพวกนี้ยากเนาะ ตัวนี้คือมันค่อนข้างมีเสียงเลยเนาะแต่จริงๆคือถ้าแนะนำนะให้ จริงๆราคาแค่100 กว่าหรือ200เนี่ยก็คือได้แบตเตอรี่ที่ไม่มีสายแล้วเนาะพอมันไม่มีสายปุ๊บเนี่ยก็คือแบบมันก็จะจับถนัดมือมากกว่าเนาะแล้วเราก็จะไปไหนได้หมดนะแต่พอมีสายเนี่ยมันก็ จะอันนี้นะเดี๋ยวผมว่าผมจะไปซื้ออีกแบบเนาะแบบที่ไม่มีสายนะเวลาโกนหนวดโกนเขาเนี่ยมันก็จะได้ง่ายหน่อย อันนี้มันจะโกนยากหน่อย ไปเลยฮะนี่ครับแค่นี้เลยฮะ นี่ครับ ซื้อเองตัดเองครับนักเลงพอ เนี่ยเสร็จแล้ว เดี๋ยวตัดด้านหลังนิดนึง ตอนแรกปกติเวลาตัดก็คือจะถอดเสื้อนะแต่นี้ไม่อยากโชว์ซิกแพคอะครับกลัวว่าเพื่อนๆกลัวว่าสาวๆจะติดนะฮะก็เลยไม่โชว์ซิกแพคดีกว่าเนาะ ตัดงี้ฮะตัดก้มเลยนะก้มนะตัดนี้นะตัดขึ้นเลย นี่ครับ ตัดไปเรื่อยๆเลยนะตัดให้เรารู้สึกว่ามันเกลี้ยงแล้วเนาะ มันแบบว่ามันตัดเบอร์4ไม่ได้แล้วนะ ตัดไปเรื่อยๆฮะตัดไปเรื่อยๆเลย เนี่ยคือเราตัดไปด้วยแล้วก็เอามือปัดไปด้วยแล้วกันนะเพื่อว่าให้ผมมันออกเนาะเวลา เราตัดไปด้วยแล้วก็เราเอามือปัดไปด้วยเพื่อว่าให้ผมมันออกไปเนาะเพราะว่าเวลาถ้าเราไม่ปัดเนี่ยคือบางทีเนี่ยผมมันก็จะอยู่ตรงบนหัวเราเนาะแล้วก็คือแบบเรานึกว่าเฮ้ยมัน เรียกว่าไงมันเหมือนกับว่ายังไม่ตัดทีนะแล้วเราไม่ตัดซ้ำเนาะจริงๆมันก็เสียเวลาเนาะให้เราปัดไปเลยเนาะเพื่อว่ามันจะได้แบบ หายไปเลยจากหัวเรา ไปเลยฮะต่อ ตัดเลย เนี่ยไปเลย นี่ตัดตรงนี้เลยไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ บางทีก็พยายามไม่เห็นนะ เนี่ย ตัดไปเลยครับ จริงๆแล้วพูดกันตรงๆน่าจะเรียบร้อยแล้วนะ ตัดเลยฮะเนี่ยตัดไปเลย นี่เก็บงาน ถ้าเราคิดว่าสั้นก็โอเคแล้ว คือมันดีตรงที่ว่าเราออกแบบทรงผมเองได้เลยนะเราจะเอาทรงผมอะไรแล้วแต่เรา นะฮะ ดูฮะโอ้โหหัวเรียนเลย โอ้โหอย่างกับทหาร แค่บอกว่า เนี่ยได้แล้ว นะฮะเดี๋ยวเรามา นี่คือเรารีวิว sample นะรอบนี้มาตัด skinhead ให้ดูเลยโอ้โหปกติก็ไม่ตัดนะเพราะว่าหน้าผากเถิกนิดนึง <laughs> โอเคเดี๋ยวจะมารีวิวนี่ตัดอันนี้ให้ดูนะ โกนเคราโกนหนวดโกนเครานี่ ถอดออกให้หมดเลยใช้นี้ปัดแทนนะเอาแปรงสีฟันนะฮะปัดแทนนะเอาแปรงสีฟันที่เราไม่ใช้แล้วเนาะหรือว่าเอาซื้ออันใหม่มาเลยก็ได้ครับนะเอาไว้สำหรับปัดนี้โดยเฉพาะเลยปัดออกก่อน แล้วจริงๆมันจะมีน้ำยามาให้ด้วยนะเราก็ใส่น้ำยามาบ้าง กันมัน เรียกว่าให้มันตัดได้ลื่นๆหน่อยคมๆหน่อยโอเค นี่อาจจะตัดเร็วหน่อยนะเพราะว่าเร่งรีบมาปกติตัดก็ประมาณ15ถึงครึ่งชั่วโมงเนาะ ตัด แบบนี้ฮะปุ๊บปุ๊บ อันนี้มาตัดรีวิวให้ดูนะฮะ โอ้ โอ้ยมันมองผ่านนี่มันมองไม่ชัดอ่ะเดี๋ยวผมขอตัดตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวตัดให้คร่าวๆให้เห็นคร่าวๆนะแล้วเดี๋ยวผมค่อยมาแต่งอีกทีนึงแล้วกัน นะ คือบางคนอ่ะชอบแบบเหลี่ยมอย่างนี้เนาะแต่บางคนคือผมบางทีผมชอบแบบให้มันเล็กๆนะฮะแต่ว่าถ้าพี่ชายผมเวลาตัดให้แกนี่คือแกอยากได้แบบ ให้มันตัดอย่างนี้เลยปุ๊บทีเดียวจบเลยแบบไม่ต้องไปแต่งอะไรไม่ได้นะ ผมบางทีผมก็อยากให้มันเล็กๆผมก็แบบเล็กอะไรอะ มันแหลมๆเล็กๆอะ แต่เอาแบบนี้ไปไม่เป็นไร จะตัด ตรงเข้าก่อนก็ได้หรือหนวดก่อนก็ได้เนาะ เอาเดี๋ยวทำหนวดให้ดู โอ้โห สิวมาแล้วนะ1 2โอ้โห 3ปกติวันที่ไม่จะถ่ายให้ดูนี่ไม่มีสิวนะ พอวันที่จะถ่ายดูมีสิวขึ้นมา เนี่ย เวลาโกนหนวดโกนเขานี่มันง่ายนะก็ เราใช้เบอร์0ใช่ไหม อันนี้มันมีที่ปรับด้วยนะถ้าปรับตรงนี้ก็คือมันจะกินเนี่ยถ้าเอาขึ้นปุ๊บก็คือมันจะตัดคมจะลึกหน่อยแต่ว่าถ้าสมมติว่าเอานี้ขึ้นนะปุ๊บ มันก็จะตัดบางๆนะอันนี้มันจะลึกหน่อย แต่จริงๆหลักๆนะถ้าสมมุติว่าโกนหนวดโกนเขาเงี้ยนะก็ให้พรมน้ำเนาะพรมน้ำก่อนเนาะ เพราะเพื่อให้มันออกง่ายหน่อยเนาะพรมน้ำพรมอะไรแล้วก็ทับหน่อย นะครับเวลาเราไปตัดร้านตัดผมนี่ก็คือแบบก็จะใช้พวกแป้งพวกอะไรนี้เนาะเพื่อว่ามันจะได้ไม่ระคายเคืองเนาะ เวลาตัดเสร็จนะคือมันจะได้ไม่ระคายเคือง ห้องนี้ไฟมันไม่ค่อยสว่างนะครับ ไฟมันจะมืดๆนะ ถ้าผมเข้าไปใกล้ๆเนี่ยมันก็จะโฟกัสเห็นชัดแต่พอไกลๆปุ๊บมืดเลย แต่งหน่อยแต่งหน่อยฮะแต่งหน่อย ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะปัดครับปัดดีๆนะแล้วจริงๆถ้ามีผ้าดีกว่าเนาะ จะได้ไม่ระคายเคือง เนี่ยเรียบร้อย มันดีจริงๆครับพี่น้องโอเค นะฮะก็ประมาณนี้นะฮะเนี่ยฮะ แต่ว่าถ้า โกนไก่นี้นะมันจะไม่แบบเรียบเหมือนเราโกนกับใบมีดโกนเนาะ มันไม่ถึงลาก สักทีเดียวเนาะก็คือมันก็แค่ ให้มันสั้นเฉยๆนะแต่ว่า มันก็ยังมีร่องรอยอยู่เนาะมันก็ยังมีหนวดเขาอยู่เนาะแต่ว่ามันจะ สั้นมากนะสั้นแบบสั้นมากๆเหมือนเราตัดเบอร์1อะครับนะถ้าเราตัดกับมีดโกนใบมีดโกนเนี่ยจะเป็นเบอร์0ก็ประมาณนั้นนะ นี่มันดีตรงที่ว่ามันจะไม่ระคายเคืองเหมือนนู้นวะอันแรกนี้คือมันจะไม่เจ็บด้วยนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ เกลี้ยงเกลาเหมือนตัดกับใบมีดโกนครับ โอเค นี่ฮะ เห็นไหมก็หล่อเลยครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ ขอดูชัดๆแล้วกัน นี่มันณเดชน์นี่เปล่าแล้วนะครับนี่ โอ้ย หล่อจริงๆ ไปเลยครับผม หากชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องมาริดด้วยนะครับผม และวันนี้มาริดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ชุบ มาริดขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดระฆังดังตุ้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 งไปเลยนะครับผม โอเค ชุบ